โดเรมีฟาโซ โซโดทีลาโซโซลาทีโด วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye โดเรมีฟาโซ โซโดทีลาโซโซลาทีโด วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบเธอ วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye
ลาต้องจำลาเพื่อนและน้องจำต้องขอลา อนุบาลที่รักของข้าเราขอลาเจ้าไป กราบขอลาคุณครูที่อบรมเลี้ยงดูศิษย์แต่เยาว์วัย ลาจำลาจากไป ด้วยอาลัยจำใจลา ลาต้องจำลาเพื่อนและน้องจำต้องขอลา อนุบาลที่รักของข้าเราขอลาเจ้าไป กราบขอลาคุณครูที่อบรมเลี้ยงดูศิษย์แต่เยาว์วัย ลาจำลาจากไป ด้วยอาลัยจำใจลา ลาต้องจำลาเพื่อนและน้องจำต้องขอลา อนุบาลที่รักของข้าเราขอลาเจ้าไป กราบขอลาคุณครูที่อบรมเลี้ยงดูศิษย์แต่เยาว์วัย ลาจำลาจากไป ด้วยอาลัยจำใจลา ลาต้องจำลาเพื่อนและน้องจำต้องขอลา อนุบาลที่รักของข้าเราขอลาเจ้าไป กราบขอลาคุณครูที่อบรมเลี้ยงดูศิษย์แต่เยาว์วัย ลาจำลาจากไปด้วยอาลัยจำใจลา ลาต้องจำลาเพื่อนและน้องจำต้องขอลา อนุบาลที่รักของข้าเราขอลาเจ้าไป กราบขอลาคุณครูที่อบรมเลี้ยงดูศิษย์แต่เยาว์วัย ลาจำลาจากไป ด้วยอาลัยจำใจลา
สวัสดีจ้านักเรียนของคุณครูอนุบาล3ทุกคนนะคะ คุณครูดีใจมากที่ลูกๆของครูจบอนุบาล3ในปีนี้นะคะนักเรียนเป็นเด็กดีของครูทุกคนเลยนะคะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น นะคะแล้วก็ครูหวังว่านักเรียนขึ้นไปป.1 แล้ว นะคะคุณครูหวังว่านักเรียนจะเป็นเด็กดีของคุณครูป.1 ด้วยเช่นกัน นะคะฉะนั้นสิ่งที่ครูสอนไปไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยหรืออะไรต่างๆนะคะครูหวังว่านักเรียนสามารถนำไปใช้กับ คุณครูที่อยู่ชั้นป.1 ได้ นะคะและครูหวังว่าป.1 แล้วนักเรียนโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะแล้วว่างๆคุณครูจะแวะไปดูนักเรียน ตอนที่นักเรียนอยู่ป.1 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุข นะคะแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของครูทุกคนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ลาจากไป ด้วยอาลัยจำใจลา